태초에
เริ่มเกมก็ม
신 과 거 인 이
ี
세계에
เขาเรียกว่าอะไรอะ
습니다.
เริ่มเกมมีมูฟวี่ให้ดูนะฮะ
치열했던 전쟁의 끝에 거인들은 하나둘 쓰러져 갔고 그들의 사악한 피는 세상을 오염시키기 시작했습니다. 이 오염은 세계수까지 위태롭게 만들었습니다. 결국 여신 프리그님께서 세계수에 깃드신 후에야 번져가는 오염을 멈출 수 있었지요. 하지만 악의 세력은 세상에 남겨진 거인의 흔적을 찾아 세상을 파멸시키려 합니다. 그대, 운명의 아르카나여, 부디 악의 세력을 막아주세요. 이 세상을 구원해주세요.
โอเคนะนี่ก็จะเป็นพล็อตเรื่องนะฮะก่อนลุยกัน นะครับ ก็ประมาณว่า สิ่งชั่วร้ายแหละนะที่จะของเทพธิดามา ชักชวนให้เราไปลุยนะครับ โอเค interface นะมาถึง โอ้โห ภาพสวยงามฮะสวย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 มากสวยมาก ทั้งตัวละครทั้งฉากหลัง นะฮะ กระโดดได้ <coughs> มาดูเครื่องหมายตกใจกันก่อน
EOS의 세계에 오신 것을 환영합 니다.
ก็จะเป็นการสอนเบื้องต้นฮะ
게임 화면에 대해서 설명드리 겠습니다.
Game screen ก็เป็น UI ก็จะแบ่งบอกหมด
중 앙 상 단의 타겟 창에는 선택된 대상의 이름 과 레벨,
อันนี้เป็นวิดีโอสอนเลยนะฮะ อันนี้ก็ดีนะ เผื่อใครแบบ
그리고 생명 력 등의 정보가 표시됩니 다.
อยากจะมาดูก็ดูได้ตลอดนะฮะ
W, A, S, D 키를 이용해서 캐릭터를 움직일 수 있습니다.
movement
스페이스 바를 누르면 캐 릭터가 점 프합니다.
คลิก ทำตามเขาได้เลยฮะ
F키로 채집물을 수집하거나
ผมขอไปเร็วๆนะ อันนี้มาลองเฉย
NPC 로 부터 임 무를 받 고 해 결하면서 게임 내의 다양한 콘 텐츠를 즐길 수 있습니다.
อันนี้เป็นเรื่องของ quest นะฮะ พูดง่ายคือใครมีอะไรบนหัวก็นั่นแหละ quest
엔터키를 눌러 다른
chatting นะฮะ อยู่ด้านซ้ายนะฮะ โอเค ลุยก่อนเลย
나를 찾다 니 무슨 일이 지?
กด F หรือคลิกขวานะฮะเป็นการคุยกับ เขาเรียกว่าอะไร คุย NPC ลืมซะแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะฮะว่า มี1 quest นะฮะ แล้วก็ กดปุ๊บก็จะโชว์หน้าต่าง quest ขึ้นมาฮะ มันจะไม่บอกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่มี auto quest นะฮะ นี่ไม่มี auto quest แต่จะมีสัญลักษณ์บอกแทนว่าเดินไปอีกไกลแค่ไหน นะครับ เดี๋ยวผมหาปุ่มไม่เจอก็ไม่รู้นะ แต่ผมกดแล้วมันไม่พาไปอ่ะ ก็จะเหมือนเทล่านะ เทล่าก็ไม่มีต้องเดินไปเองหมดนะครับ
어서 오 세요.
เรียนรู้ทักษะกับคิโอลอน โอ้โหอีกไกลแล้วฮะ150 กว่าเมตร ผมลอง skill ด้วยเจอมอน F1 อะไรเนี่ย rolling อ๋อตีลังกาฮะขอไม่เปลี่ยนมุมกล้องนะฮะ โอ้โหแหลกเลยฮะ เฮ้ยตีลังกานี้มันทำอะไรได้เนี่ย หมุนตัวไปข้างหน้า7น่าจะหลบการโจมตีได้เหมือน เทล่าอาชีพอะไรนะแทงอะแทงมันจะตั้งโล่กันได้ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะนี่เรา
반갑네.
โอเคฮะการฝึกฝนนะครับอันนี้ก็จะให้ไปตีไก่หุ่นนี่แหละดูจากภาพ ตีหุ่นไร้กา ฝึกฝนอันนี้เขาบอกอะไรเนี่ย กดปุ๊บ อ๋อตั้งหุ่นไร้กาของตัวเองขึ้นมาฮะลองโจมตีดู หนึ่งคือโจมตีธรรมดานะฮะ โจมตีธรรมดา
새로운 업 적을 달성했 어요.
Archer ก็โอเคฮะ ใช้ได้ยิงไม่ช้าจนเกินไปไม่เร็วจนเกินไป
반갑 네.
แป๊บเดียว level up ฮะอย่างเงี้ยแหละ ไปไหนต่อเรียนรู้ทักษะนะต่อเดี๋ยวขอยิงอีกได้ไหมอ่ะอยากยิงอีก ดูท่าก่อนเดี๋ยวไปหาตัวอื่นยิงก่อนฮะผมจะลองท่า โจมตีนะนี่โจมตีธรรมดาก็เร็วค่อนข้างใช้ได้มิดไว้เฮ้ย ไม่เป็นไรเราลอง skill 2 double stab นั่นเองนะฮะยิง2ดอกอีกอันนึง wind arrow ดูสิ ยิงไม่โดนนะฮะ อ่านเอาก็ได้สร้างความเสียหาย 130% เป้าหมายและผลต่างๆที่อยู่กับพลังที่ขับขานอยู่ แล้วพลังอะไรวะขับขานไม่เป็นไรไป อันนี้มีบอกนะครับว่า เราโจมตี monster ตัวนี้สร้าง damage ไปไว้เท่าไหร่นะฮะเหมือนเทล่าจะมีบอกว่าเวลาเราโจมตีเนี่ย ใครสร้าง damage สูงสุด
나를 찾다니 무 슨 일이지?
กด F ก็ได้นะเสร็จสิ้น แล้วอะไรต่อเนี่ยฝึกฝนการใช้โซนะมาดูโซบ้างกำลังทำ quest อื่นอยู่ทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อมันค้างฮะ <laughs> รวบรวม wind flower นะฮะเอา Y เท่าที Y flower เดี๋ยวเราดู interface เพิ่มเติมดีกว่า ไอคอนรันนะฮะ party heal กดตัว Y เราไม่มีของอยู่นะกดตัว T โซนะฮะ ปาร์ตี้ character ตัวตี character นะ ก็จะมี stat มันไม่ต้องอัพเองนะมัน auto นะฮะอัพไม่ต้องอัพเอง title เนี่ยไม่มีนะครับ achievement นะ achievement เราได้มาอันแรกนะฮะก็คือเมื่อกี้แหละที่ได้เด้งๆมาเมื่อกี้ quest นะฮะ back ก็คือของนั่นเอง นะครับ skill skill damage gauge คืออะไรเนี่ยอ๋อก็คือไอ้นี่ไอ้เนี่ยโชว์ไว้ก็ได้ฮะเวลาเราไปตีก็จะได้เห็น craft skill ก็คือชื่อบอกอยู่แล้วฮะก็คือเป็นทักษะพวกการสร้างนั่นเองนะฮะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ social action soul นะ soul นะ skill ไม่ครบเลยนี่หว่าเพชร social เอาครบแหละ <laughs> กด K skill นี่ต้องรอเวล3เวล5ได้ท่าเพิ่มนะ สามารถเลือก talent อ๋อเวล10ก็จะเลือกฝั่งได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะครับผมเน้นสาย heal ดีกว่า ต่อมาอะไรเนี่ย soul soul นะฮะ soul skill นะครับอันนี้ก็จะบอกเป็นคล้ายๆกับ อะไรเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีคี พลังป้องกันนะครับ พลังโจมตี พลังชีวิต นะครับ ก็จะเหมือนกับเป็น skill เสริมผมคิดว่างั้นนะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวให้ระบบมันสอนดีกว่าเดี๋ยวค่อยๆไป นี่เรามาดู interface เบื้องต้นเฉยๆนะครับ ต้องคลิกขวานะคลิกซ้ายไม่ได้โอ้สวยสวย เอ๊ถ่ายรูปกดอะไรเนี่ย ผมลองก่อน print screen ถ่ายรูปนะฮะซ่อน UI เดี๋ยวผมลองก่อน ซ่อน UI ต้องเปิด option ดูฮะผมไม่แน่ใจซ่อน UI คีย์ลัดเบอร์อะไร ตั้งคีย์ อ๋อ Shift Z ฮะไม่เหมือน Tera มัน Control Z หรือ Alternate Z ไม่รู้อันนี้ Shift Z นะซ่อน UI นี่ สวยงามฮะสวยงาม นี่เห็นนะเอ้ยโทษนะไม่ได้มีเจตนาจะอย่างนั้นนะ โอเคฮะสวยงามฮะ ไป ลุยต่อครับ มันจะเรียกว่าสวยกว่าเทล่ากันไม่ได้นะผมว่ามันคนละแนวอะนะอันนี้มันออกแนวแบบจีนๆอะ หรือเปล่าวะไม่รู้ save มัน save มัน สวยดีอะ แล้วซูมเดี๋ยวผมลองซูมก่อน ออก scroll ได้ฮะเหมือนเทล่าเป๊ะเลยนะครับระบบการซูมเหมือนเทล่าเลยก็คือ scroll ไปเรื่อยๆก็จะเห็นตัวละครอย่างนี้นี่คือ scroll เรื่อยๆนะเห็นตัวละครถ้า scroll ไปอีกปุ๊บก็จะกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่ก็จะเหมือนเทล่าเลย เหมือนกันเดะเลย ก็ผู้สร้างทีมเดียวกันอีกนะ โอเค
반갑네.
อาเซเลอะไรนะ เคสมันขึ้นช้าเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะไปต่อมันเดินไกลไปหน่อยไม่ใช่อะไรหรอก auto มีไหมเนี่ย ผมได้อะไรมาเนี่ย คืออะไรอ่ะ49วันวันอะไรฮะวิชัดๆอ๋อเป็น buff ฮะ Friday buff ศุกร์ เพิ่มอัตราความเร็วตีบวกอ๋อเป็น buff ประจำวันโอ้เท่ดีเท่ดี save ก่อน โทรศัพท์โทรศัพท์ เท่เท่เท่ ไป อาซึนะอันนี้พี่คิริโตะเองเหรอไม่ใช่
항상 아르카나의 정신을 잊지 마세요.
แล้ว 01เลยนะทำไมต้อง01วะ ดูอ่ะกดตรงนี้ฮะ เป็นการใช้ ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มอส กดแท็บนะฮะ กดแท็บล็อกได้ ทำไมยิงเข้าทีหนึ่ง อ๋อ3มันทำให้ศัตรูติดพิษด้วยเนี่ยเด้งใหญ่เลยเนี่ย
안녕하세요.
ได้เรียน skill เพิ่มเติมฮะ confirm skill เรียบร้อย ลองดูซิ
단축 키 K를 이용해 스킬 창을 열
เป็น skill โอเคกด K ฮะเมื่อกี้ที่เราลองไปก็ได้ skill นี้มา
사용 할 수 없 는 대상이에요.
แล้วทำไมไม่ให้ใช้อ่ะ สร้างความเสียหาย ต้องใช้ energy นะนี่อะไรเนี่ย return ไม่สามารถใช้อะไรเนี่ย ลงอ๋อคือ warp กลับเมืองนั่นเองนะ return โทษครับยังไงต่อฮะ ไปที่ Soul Sanctuary แล้วลองชำระล้างดู Soul Sanctuary เป็นสิ่งที่จำ Soul Sanctuary Soul ต้องใช้ Soul ฮะเดี๋ยวดู Soul โทษทีโทษที Soul ไม่มีคีย์ลัดด้วยอ่ะเอา V
새로운 업 적을 달 성했어요.
ชำระล้าง Soul โอเค นะฮะชำระล้าง Soul แล้วไงอ่ะ ได้ courage มา courage ความกล้าหาญสี เมื่อใช้ Soul อ๋อ Soul Chaos Piece 2อันสามารถสร้างได้ ชำระ Soul คนอื่นได้1อัน ชำระเพียงคนเดียวต้องทำบริเวณ Social Soul อ๋อก็คือประมาณว่าก็ต้องเก็บ Soul มาแล้วก็มาทำตรงเนี้ย นะฮะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนาะแต่ไม่เป็นไรก็ค่อยๆไปนะฮะ
항상 아르카나의 정신을 잊지 마세요.
ได้ ธนูมาใหม่อีกอันนึง แล้วทำไมไม่เข้าอ่ะเข้าละ ติดบัฟอะวิ่งเร็วอ่ะ เท่ดีติดบัฟเท่ดีแต่มันน่าจะอยู่นานๆมันวันหรือวินเนี่ย <laughs> มาถึงตรงนี้ก็ด้านหน้ามี NPC นะครับคุยแล้วก็จะตัดไปสู่อีกฉากหนึ่งสำหรับเริ่มเล่นเกมนะครับก็ระบบการแนะนำเกมก็จะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ